กลัวความสูงมาก ขาสั่นแล้วค่ะ เราจะมาบอกข่าว ร้ายและก็ข่าวดีในต้นมันจะดูรก เพราะว่ามันจะมีกิ่งออกมาเยอะมาก เขียว
เอาเขียวขู่กล้อง เออขู่เลย
สวัสดีค่ะ วิถีเด็กบ้านสวนในวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไป นี่ แต่งกิ่งเงาะกัน เงาะเริ่มออกดอกแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งแขนง ให้ต้นโป่ง เพื่อที่จะให้อาหารหรือน้ำที่เราให้ไปนะคะ ส่งไปถึงดอกเขาให้เต็มที่แล้วลูกเขาก็จะใหญ่แล้วก็จะดกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปค่ะ นี่นะคะ แขนงพวกเนี้ยนะคะ แขนงเล็กๆ ที่มันแตกออกมาใหม่เนี่ย เราจะต้องเอาออกให้หมด นะคะ เนี่ยต้นมันจะดูรก เพราะว่ามันจะมีกิ่งออกมาเยอะมาก เราจะต้องเลาะมันออกมาให้หมดไม่ฉะนั้นมันจะไปแย่งอาหารของลูก เงาะหมดเลย แล้วก็จะทำให้ลูกเงาะไม่โต พ่ออยู่ข้างบนแล้วค่ะไวมาก กิ่งที่มันยื่นออกมานี่นะคะ เราจะตัดออกให้หมดนะคะ เนี่ยที่มันเป็นแขนงอย่างเงี้ย คือเราจะแต่งออกให้หมดตัดออกให้หมดเลย คือให้ต้นของเขาเนี่ยค่ะ โล่งแล้วก็โปร่งได้มากที่สุดนะคะ เห็นไหม <laughs> คนนี้นะคะ พี่ต้นก็กลัวความสูงมาก ขาสั่นแล้วค่ะ อันนี้เป็นตะขอเกี่ยวกิ่งเงาะนะคะบางกิ่งเราไปไม่ถึงเพราะว่าเดี๋ยวกิ่งมันจะหักมันอ่อน เราใช้ตะขอเนี่ยค่ะเป็นตะขอ นี้ เฮ้ยมีดระวังเอาลงมามีดอ่ะ ขึ้นไม่ได้ค่ะพ่อไม่ให้ขึ้นมันสูง ทุกคนเห็นพ่อไหมคะ พ่ออยู่ตรงนี้ นี่ คือพ่อ อยู่บนยอดแล้วเนี่ย เห็นไหมคะ ไปทำงานกันก่อนค่ะ
แล้วพี่ว่าทำไมไม่ฟันออกนกเด็กนกเด็ก
เนี่ย
จ้ะ
ยังไว้จับอยู่
อ๋อ
เราจะมาบอกข่าว ร้ายและก็ข่าวดีใน เวลาเดียวกัน ต้นเงาะที่เราเห็นนะคะ เราจะเอาไว้ปีนี้เป็นปีสุดท้ายแล้ว เพราะว่าต้นมันเริ่มสูงแล้ว พ่อแก่แล้วขึ้นไม่ไหวนะคะ แล้วเดี๋ยวปีหน้าเราจะมาเจอกันกับ ต้น ทุเรียน ตรงนี้เราจะลงทุเรียนหมดเลยนะคะ ต้นเงาะเราจะเอาออกแล้ว เรามาดูวิธีการลงที่แบบ พิลึกพิสดาร ลงแล้วเรียบร้อย มาเอาอะไรก็ไม่รู้
ทำไม ฟังอะไรฮะ
กินข้าวเที่ยงเสร็จ เที่ยง เดี๋ยว เดี๋ยว มาคันตรงไหนวะโอ้คันตรงไหนวะ คันตรงไหนวะ คันนี้เหรอคันหัวเหรอ
ไม่มีนะวันอาทิตย์อ่ะ
คันหัวคันหัวคัน
เขียว
เอาเขียวขู่กล้อง เออขู่เลยจัดการมัน จัดการมัน กล้องมันจ่อหน้ามันขู่
ทำไมอะ
มันขู่กล้องเฉยเลย
ทำไมอะเป็นไรกับกล้อง
พอตัดออกเกลี้ยงเลย
อู้พ่อลมระวัง
พ่อลมพ่อลงเหอะ ลมโชย ลมโชยลมโชย
เพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีสวนเงาะ แล้วแต่งแขนงทุเรียนกัน เอ้ยแขนงเงาะกันแบบนี้นะคะ เวลาลมมันโชยๆแบบเนี้ย ระวังกันด้วยนะ อันตราย นี่เทคนิคการลง
อยู่พอไหมล่ะ
เอ้ายังไม่ลง พอลมมา เนี่ยค่ะเขาถึงบอกว่าเวลา บอกคนแก่กับบอกเด็กเหมือนกันเลย บอกเด็กก็บอกยาก บอกคนแก่ก็บอกยากดูดิเนี่ย ลมมาแรงๆ เกลี้ยงแล้วค่ะ เห็นไหมโล่ง มันจะโล่ง ตามกิ่งเนี่ยค่ะ โล่งหมดละ แต่งกิ่งไว้ค่ะ เพราะว่าเวลามีลูกแล้ว เวลาเราสอยลูกลงมา ลูกมันจะค้างอยู่ที่กิ่งเนี่ย กิ่งที่เราตัดลงมาเนี่ยค่ะ แล้วเราจะเอาลงยาก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับแต่งกิ่งเงาะของเรานะคะแล้วเดี๋ยวรอติดตามอีกทีนึงก็ตอนที่เขาออกดอกและเราเก็บผลผลิตนะคะ ถ้ากดติดตามไว้ เราจะไม่พลาดเวลาเงาะออกดอก แล้วก็เก็บผลผลิตเงาะนะคะ กด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย